นางแบบแฟชั่นหรือว่าในรัฐมนตรีอะไรกระทรวงพลังงานจะ มาจัดการให้ท่านนะครับในเรื่องพลังงานที่หม่อมหลวงกรให้ความรู้ท่านมานี่ มันมีแต่กบอย่างพวกเราเท่านั้นแหละครับที่เราจะต้องกล้าเปลื้องสีออกนะครับทั้งกบที่ทาสีไปแล้วและกำลังจะถูกทาสี หรือยังไม่เลือกสีนะฮะแล้วก็ยังมีกบอีกส่วนใหญ่นะฮะที่ยังจำศีลอยู่ซึ่งวันหนึ่งสมณะคมคิดแห่ง ราชธานีอโศกท่านบอกว่ากบดานฮะ ยังมีกบดานอยู่กลุ่มใหญ่นะซึ่งต้องขึ้นมาตัดสินใจว่าเราจะให้โรบอทบริหารเราหรือไม่ใช่ไหมครับเราจะให้หุ่นยนต์บริหารเราหรือไม่อันนี้คือสาระสำคัญนะครับคือสาระที่สำคัญมากผมเรียนท่านว่าประเทศไทยเนี่ย พระสยามเทวาธิราช หรือบารมีเรียกว่า ตั้งกันไหนกันอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เรานั่งทับขุมเงินขุมทองครับ เมื่อปี 2528 26 27 28 นี่ครับ ช่วงที่ผมอยู่กับบริษัทน้ำมันแห่งชาติอาบูดาบีเนี่ย ประชากรอาบูดาบีมีรายได้เดือนละ 5,000 เดียร์ฮัมณเวลานั้นนะครับ 5,000 เดียร์ฮัมนี่หมายความว่าเป็นเงินโอนเข้าบัญชีเลยนะครับส่วนแบ่งจากน้ำมัน ตอนนั้นเดียร์ฮัมหนึ่งมัน3 บาทครับประมาณ 15,000 นี่หมายความว่าเขามีรายได้เดือนละ 15,000 นะครับนี่โอนเข้า บริษัทต่างชาติที่ไปทำธุรกิจที่นั่นไม่มีสิทธิ์ซื้อรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถ 4 wheel เนี่ยจะซื้อได้เฉพาะรถเก๋ง และอยู่ในทะเลทรายนะถ้าไม่มีรถ 4 wheel ชิบหายครับนะฮะแฉลบลงข้างทางแค่นั้นจบแล้วครับเพราะว่ามันติดลมนะครับทุกบริษัทต้องซื้อรถ 4 wheel นะรถ 4 wheel และรถบรรทุกขึ้นไปนี่ให้เฉพาะคนพื้นเมืองซื้อเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ผมก็จะไป ให้ประชากรผมมาเซ็นชื่ออย่างบริษัทผมนี่มีรถบรรทุกอยู่หลายคันนะครับรถแต่ละคันนี้ต้องทำสัญญาเช่าจากคนพื้นเมืองราคาเช่า1 ปีก็เท่ากับราคารถพอดี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็มีรายได้ทางอ้อมอีกอย่างหนึ่งจากสิทธิ ที่เขามอบให้ ลิเบียก็โอนเข้าบัญชีโดยตรง ลิเบียนะฮะโอนเข้าบัญชีโดยตรง หลายประเทศก็มีวิธีแบ่งสรร ปันส่วนแบบนี้นะครับ ที่บอกว่าประเทศเราไม่ได้และนี่อย่านึกว่าเขาไม่ให้นะครับไอ้พวกขี้ครอกหมายความว่าไอ้พวกโจรทั้งหลายนี่มันไปตกลงกันเอาอยู่นอกประเทศนะครับไปตกลงเอาอยู่นอกประเทศเราดูอัฟกานิสถานนะครับอัฟกานิสถานนี่หลังจากไปปล้นเขาเสร็จสรรพแล้วเนี่ย พอปล้นเขาปุ๊บเนี่ยนะครับอัฟกานิสถานนี่เรายังไม่ได้เจาะน้ำมันนะครับ ในอัฟกานิสถานเนี่ยพอไปปล้นเขาเสร็จสรรพปุ๊บ อเมริกาก็เริ่มจัดการนะฮะก็ส่งคนของตัวเองเข้าไปนะฮะก็มีฮามิดคาไซเป็นประธานาธิบดีอยู่นี่นะฮะคาไซนี่แต่ก่อนก็เป็น CIA กินเงินเดือน CIA อยู่พักหนึ่งแล้วก็เป็นลูกน้องในบริษัทเชฟรอนของจอร์จบุชเนี่ยนะครับคาไซก็เป็นประธานาธิบดีคาไซก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งนะไอ้บุชก็ไปเอาน้องชายคาไซเนี่ย ขึ้นมาตั้ง บริษัทก็แหกตาชาวบ้านว่าเป็นบริษัทคล้ายๆกับว่าเป็นบริษัทน้ำมันแห่งชาติของอัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะก็คงจะโกงพอๆกันกับปตท.ไทยแล้วนี่ย้ำอีกว่าปตท.โกงนะฮะและผมอยากท้าให้ปตท.ฟ้องผมอยู่นะครับนะฮะมันเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะฮะปตท.นี่เป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกปล้นคนไทยแบบหน้าชื่นตาบานคนไทยก็ยิ้ม นะครับคุณบรรจบบอกผมบอกว่าไปแจกเอกสารให้รถ ตุกๆ <laughs> เขาบอกเขาไม่รับหรอกไอ้เรื่องน้ำมันแพงเพราะรถผมใช้แก๊สนะ คุณบรรจบก็บอกว่าเอ้าแก๊สก็จะขึ้นราคาขึ้นราคาก็ช่างมันผมไม่เอาหรอกหนังสือเห็นไหมคือมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่อยู่ลึกกว่ากบดานอีกนะลงไปลึกกว่ากบดานอีกนะครับเพราะฉะนั้นในการทำแบบทำงานอย่างนี้มันจะต้องอดทนจะต้องอดทนนะฮะคุณเจี๊ยบไปรับผมที่สนามบินนะฮะคุณเจี๊ยบท่านก็อีเมลคุยกับผมอยู่บ่อยๆซึ่งผมก็ให้กำลังใจท่านนะก็พูดกับท่านแต่บอกว่า keep walking keep walking อ่ะก็ล้อบอกนะฮะว่าเดินหน้าต่อไปอย่าท้อถอยจอห์นนี่วอลเกอร์ต้อง keep walking แกก็ไม่รู้ว่าจะต้องให้ walk เท่าไหร่นะเราบอก walk ต่อไป walk ต่อไปนะครับสมัยผมเป็นครูบ้านนอก เริ่มต้นเป็นครูปี 20 นี่เพื่อนฝูงผิดหวังมากเลย เศร้าโศกเสียใจมากเลยว่าพ่อมอนี่คิดผิดตัดสินใจผิดพ่อมอน่าจะไปเรียนนั่นเรียนนี่น่าเพราะว่าผมเป็นคนที่เพื่อนฝูงรักแล้วก็เป็นเด็กเรียนดีนะครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกเพื่อนนะว่าเราก็อยากเป็นครูบ้านนอกดูสัก5 ปีในหมู่บ้านที่พูดภาษาส่วย นะครับไม่เขียนหนังสือไทยเลยหมู่บ้านส่วยนะฮะเขามีแต่ภาษาพูดไม่มีภาษาเขียนบอกเกิดมาชาติหนึ่งนี่เราจะ ทำนี่เนี่ยนะครับเพื่อนฝูงก็เที่ยวไปทุกเสาร์อาทิตย์ไปเกลี้ยกล่อมผมนะครับว่าให้ละทิ้งอุดมการณ์เสียเถิดใช่ไหมจงไปเรียนหนังสือ <laughs> ไปอยู่ในเมืองหรือไปเรียนต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ผมก็ keep walking ผมตลอดจนทุกวันนี้นะฮะ จนทุกวันนี้ก็แล้วผมก็ keep walking อยู่นะก็เลยฝาก เล่าต่อไปว่าที่คุยกับคุณเจี๊ยบนะฮะว่าคงจะต้องจอห์นนี่วอลเกอร์ต่อไปนะฮะ ทีนี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเรามีความรู้แล้วท่านฟังคุณกรณ์พูดแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ไปฟังท่านไหนที่มี เครื่องคอมพิวเตอร์ก็อาจจะดาวน์โหลดจาก YouTube ที่คุณกรณ์พูดไว้หลายที่นะครับ ผมว่าท่านสามารถที่จะประมวลความรู้และท่านสามารถจะเป็นบัณฑิตได้ด้วยตัวท่านเอง ท่านจะบรรลุอรหันต์ได้ครับบรรลุธรรมได้โดยท่านไม่ต้องให้ใครบอกใครใครสอนเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณกรณ์เธอให้ความรู้ท่าน ท่านไว้เนี่ย มันเพียงพอปูพื้นฐานที่ท่านจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานและวันนี้ผมดีใจอาจจะเรียกว่าผมเห็นมีศิษย์ตถาคตมาเยอะเลยนะครับนะฮะสมณะหนุ่มทั้งหลายที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย พระพุทธเจ้านี่เป็นคนที่ไม่งอมืองอเท้านะครับ พระพุทธองค์เนี่ยทรงเป็นนักปราชญ์ และไม่ได้ขุดรูอยู่แต่ในหรือไปมุดอยู่แต่ในถ้ำนะฮะเมื่อท่านรู้แล้วท่านเผยแพร่นะครับมีพระธรรมทูตนี่ผมดีใจเพราะเมื่อตอนกลางวันเนี่ยคุยกันนี่คุณหมอเจนก็นั่งอยู่ข้างหน้าว่าท่านดูวันที่ผมอยู่ที่สตึก แล้วก็ คุยกับคุณสมบัติสิมล่านะครับหมอแคนตาบอดท่านบอกท่านชอบมากเลยนะครับสมบัติสิมล่าเป็นน้องผม6 ปี เขาเป็นอัจฉริยะในเรื่องการเป่าแคนเขาวิเศษมาก นะฮะผมถือว่าตายอีก100 ปีอีก100 ปีก็ไม่รู้จะคนเกิดมาจะเหมือนสมบัติสิมล่าหรือเปล่านะฮะ ผมเคยคุยกับเขาในช่วงระยะเวลาสั้นสมัยอาจารย์หลังจากอาจารย์รูทแกสตันไปเจอเขาประมาณปี 22 23 ฮะแล้วก็เอาเข้ามาร่วมเล่นกับวงฟองน้ำของอาจารย์บรูซนะครับ แต่ผมก็มีคนมีนิสัยอย่างหนึ่งคือผมชอบพานักดนตรีตาบอดนี่นั่งรถไฟ นะฮะจากศรีสะเกษบ้างจากอุบลบ้างนี่มาที่กรุงเทพนะแล้วผมก็จะเป็นคนบรรยายให้ฟังคือมารถขบวนธรรมดานี่แหละจอดทุกสถานีนี่แหละนะฮะเวลาคนเดินขึ้นเดินลงก็เราก็จะเป็นคนบอกเขาว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไรนะครับแล้วก็พาไปกินไก่ย่างหัวลำโพงเสร็จแล้วก็ย้อนกลับทีนี้เวลาขากลับขึ้นอีสานนี่รถไฟมันขึ้นตรงผาเสด็จตรงเลยปากช่องไปนี่นะฮะหน้าผานี่แต่ก่อนผีดุมากจนต้องเชิญร.5ไปเสด็จแล้วก็ เขียนตราจปรไว้ผีถึงหนีฮะคือผีกลัวพระเจ้าแผ่นดินนะฮะไอ้ขึ้นตรงผาเสด็จนี่รถไฟมันจะขึ้นช้ามากเพราะว่า มันของหนักดันขึ้นสูงว่าจึกจึกจึก จึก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 นะฮะดีว่าที่ไม่ถอยหลังคืนเนี่ยนะครับ นักดนตรีตาบอดผมก็มักจะถามว่าตรงนี้เป็นอะไรเพราะว่าตอนขามาไม่มีเลยคือขามามันลงเนินนะแต่ขากลับมันขึ้นเนินนะครับแต่ละคนก็จะได้เพลง นะฮะ วันนั้นสังเกตว่าคุณสมบัติแกแต่งเพลงรถไฟแต่ว่าแต่งช่วงที่ผมไม่ได้เจอกับแกแล้วนะครับก็ดีใจอยู่ว่าในระยะเวลาหลายปีแกจำเสียงผมได้นะครับและแกก็ดีใจว่าแกอยากจะไปแต่งเพลงที่เกี่ยวกับน้ำมันอย่าลืมว่าหมอแคนกับหมอลำเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญในการ เปลี่ยนบ้านแปลงเมือง ผีบุญอีสานสมัยแต่ก่อนนี่ใช้หมอลำทั้งสิ้นนะครับเพราะสมัยแต่ก่อนนี่เราไม่มี FMTV ทุกวันนี้เรามี FMTV มันก็ง่ายหน่อยทำให้สถาบันสหสวรรษไม่ต้องไปจ้างหมอแคนหลายคนเดินตะเวนตามบ้านใช่ไหมฮะซัดไปทีเดียวเลย FMTV กระจายไปนะฮะมี YouTube มีอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ในเวลาเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยเรากลับถูกกดขี่มากกว่าเดิมอีก นะฮะเราถูกกดขี่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เวลาพูดเรื่องน้ำมันปุ๊บ เขาก็บอกว่าต้องเป็นไปตามกลไกตลาด ต้องเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ ซึ่งความจริงก็เหมือนที่คุณกรณ์พูดมันก็มะม่วงในสวนเรานี่มันก็เราจะกินเนี่ยทำไมมันกินไม่ได้ล่ะนะครับมันเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าในไนจีเรียเนี่ยนะครับ ไนจีเรียนี่ขุดน้ำมันมาดูดน้ำมันมาประมาณ 60-70 ปีแล้วนะครับ ประชาชนไนจีเรียนี่อดอยากมากถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างแรงในช่วง 5-6 ปีมานี้เขาลุกขึ้นต่อสู้มากครับนะครับเขาลุกขึ้นต่อสู้ จนเอาไปทำเป็นหนังเลยนะครับ บางแห่งนี้เขาเข้าปล้นแล้วก็ตัดท่อน้ำมันอะไรนะครับแล้วก็มีกองกำลังอาวุธของตัวเองถืออยู่ ส่วนหนึ่งก็สนับสนุนลับๆนี่ว่ากันเพราะว่านี่เป็นการถ่ายทอดสดก็มีประเทศมหาอำนาจฝ่ายที่ ไม่พอใจทุนสามานนี่เอาปืน อาก้าให้ไป พวกนี้ก็มีอาก้าคุ้มกันในการปล้นน้ำมันเพราะส่วนใหญ่ที่นั่นมันเป็นโทเทลของฝรั่งเศสนะครับนะฮะเป็นของเชลมั่งนะฮะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นของ